ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Krufa Channel
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 5 กันนะคะ คำราม คำสาป คีย์ข้อมูล คีรี คืนเดือนเพ็ญ คุกกี้ คุณค่า คุณธรรม คุณย่า คุณลุง คุ้นเคย คูปอง เค้ก เครื่องยนต์ เครื่องร่อน เครือญาติ เครื่องเล่นวีดิทัศน์ เคลิ้ม เคว้งคว้าง เคะ แคร่ แครอท แคลงใจ แคลเซียม โคลงเคลง ค้อง ค่า โฆษณา หรือโคษณา งูทะเล เงอะงะ เงี่ย เงียบกริบ จมูก จรจรัล จรจัด จรด จรรยา จรลี จรวด จระเข้ จริง จริงไซร้ จอกแจก จอกแหน จ้องหน่อง จักตอก จังหวะ จังหวัด เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ